แบบเหมือนว่าทุกๆศิลปินก็ได้มา meet and greet แฟนคลับ
อืม
แฟนคลับของศิลปินโอ้โหน่ารักมากๆเลยอบอุ่นทุกครั้งครับ
ครับผม
อ่ะงั้นให้พี่บิลลี่กับเบฟอวยพรให้พารากอน
โอ้ขอ anniversary 20 ปีสยามพารากอนนะครับผมขอบคุณที่อยู่คู่คนไทยมาตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ ในทุกๆ week เลยจะเห็นได้ว่าเขามีโซนอะไรใหม่ๆคอยอัปเกรดตลอดให้ทุกคนได้มาเที่ยวในยามวันหยุดนะครับก็นะครับผมขอให้ชาวทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ไปตลอดทั้งปี
ครับผมเชื่อว่าสยามพารากอนนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้าที่เชื่อว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบมามากรวมถึงคนไทยด้วยก็ขอให้ 20 ปีสยามพารากอนนะครับมีแต่ อะไรดีๆนะฮะให้คนไทยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง 4 EP ผ่านไปแล้วอสงไขย
ว้าว
เป็นไงบ้าง4 EP
ดีครับดีดี
ดีครับเอาจริงนะที่พวกเราเล่นแบบพวกเราไปดู reaction พวกเราก็ไม่กล้าดูเหมือนกันคือแบบว่า คือด้วยความที่เรื่องก่อนอ่ะมีความแบบแอคชั่นบู๊หนักมากๆแล้วเรื่องนี้มันมีความแบบ romantic comedy
อือหือ
แบบหวานมากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ นั่ง reaction กันอะมันก็จะแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ชินเลยใช่
มันฮอปอะ
เรียกว่าล่าสุดแบบ จำไม่ได้ก็คือให้ฝันจำเลยนะ
<laughs> ว้ายเธอดูจริงเธอดูจริง
เออ
พี่ขอโทษ
เธอดูจริงหรือเนี่ย
พี่ขอโทษนะ
เราถึงขั้นให้เขาฝันให้เขาฝันถึงเลยเหรอ
ไม่ต้องขอโทษ เออคือน่ากลัวมากเชื่อไหมว่าแก้วตาทำบุญมาให้คุณใหญ่ทุกวันตักบาตรทุกวันเอามาใช้เปลี่ยนชุดบ้างแสดงอภินิหารบ้าง เวลามีใครที่เข้ามาใกล้แก้วตาหน่อยอะ ปัดของตกอะไรเงี้ยเอาบุญมาใช้เอาพลังมาใช้อย่างเงี้ยแล้วคนทำบุญให้ทุกวันนะ
ไม่ได้เพราะว่าเรื่องก่อนลางสังหึงอันนี้อสงหึง
เออ เอา
คือใครเข้าใกล้ไม่ได้
<laughs>
ในรัศมีก็ดูดิพี่ชายเขาแบบว่าเขาดูเป็นมิตรเขาดูเป็นมิตรจี้ เขาไม่ได้จริงใจกับแกเท่าคุณใหญ่เออฉันก็ต้องคอยปกป้องฉันเป็นวิญญาณผีบ้านผีเรือนคอยดูแลเจ้าของบ้านไง
ทำไมเราไม่ให้เขาเห็นแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยแบบแค่ดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอาจริงนะ
เราตัดเข้าท่อนฮุกเลยเหรอเราไม่มี intro เลยเหรอ
เอาจริงเป็นสิ่งที่แก้วตาแบบอยากจะรำลึกเรื่องราวว่าในอดีตของเราเป็นยังไงด้วยแล้วคือตอนนี้โสภีเขาเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นคุณใหญ่จะต้องรีบเร่งเครื่องในการที่จะทำให้แก้วตา จำเขาให้ได้แต่ คุณใหญ่ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่ว่ามันคงมีมวลอะไรไปสะกิดทำให้แก้วตานึกถึง เรื่องนั้นขึ้นมาด้วย
อ้าวคุณจะหาว่าอันนี้มันเป็นความในใจของผมเหรอที่ผมฝันอย่างเงี้ย
เป็นภาพในอดีตที่เราเคยมีความรักกัน จะได้จำได้ครับผม
ไม่เป็นไงรอบนี้แบบว่าถ่ายทำมันยากกว่าเดิมไหมหรือว่ามันแบบมันง่ายขึ้นเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่สอง
มันจะบอกว่ามันง่ายกว่าเดิมมันก็ไม่เชิงจะยากกว่าเดิมมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าแต่ละงานที่ผ่านมามันทำให้แบบว่าเราพัฒนาขึ้นก็จริงครับแต่ว่าทุกๆโอกาสที่เข้ามาใหม่มันก็มีอะไรที่ challenge เราอยู่ตลอดเวลาสำหรับเรื่องอสงไขยเนี่ยก็ ใช้เวลาการเตรียมตัวแบบมากๆรวมถึงทีมงานของพี่ใหม่ที่มีความ professional มากอ่ะเราเองเราก็ต้องเตรียมตัวทำการบ้านมาดี มากๆในการออกกองแต่ละวัน
ใช่เพราะว่าทีมของพี่ใหม่คือด้วยความที่เขาทำบุพเพสันนิวาสเนาะเขาก็แบบว่าดูแลแต่ตัวใหญ่ๆมาอย่างเงี้ยเราก็เป็นนักแสดงใหม่ถือว่ายังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเยอะมากๆในการที่แบบจะในเล่นในซีนนั้นรวมถึง การเตรียมการบ้านที่จะต้องเสนอพี่ใหม่ใน choice ต่างๆในการเล่นและคำเป็นคำพีเรียดอีกรวมถึง mood บรรยากาศต่างๆเนี่ยคือ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่พวกเราไม่เคยทำมันเหมือนว่าเราเริ่มเก็บนับหนึ่งใหม่ในทุกๆวันในทุกๆซีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องฝึกฝนเยอะมาก
ใช่
ของเบฟก็คือหลายคนชมมากว่าแบบโอ้ยรำได้สวยมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะแบบหนักหนาไหมเพราะว่าก็เตรียมตัวมานานนะกับการเล่นเรื่อง
คือโหซีนรำเนี่ยทุกคนได้เห็นมาบ้างแล้วจาก EP 1ถึง EP 4ก็จะมีซีนรำหยอดๆมาให้ได้เห็นครับ แล้วก็มันก็จะมีซีนรำที่เป็นซีนสำคัญใน EP 1ที่ตอนนั้นเราได้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์อ่ะได้ไปดูแบบ premiere ด้วยกันอ่ะแล้ว เหมือนซีนนั้นเป็นซีนที่เราตั้งใจที่จะแบบรำออกมาแล้วฝึกฝนออกมาให้มันดีมากๆอ่ะ พอจบซีนนั้นแล้วคนในโรงอ่ะแฟนคลับทุกคนแบบปรบมือให้อ่ะเราเองแบบมันเหมือนมันใจฟูขึ้นมาเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าหายเหนื่อยอ่ะมันทั้งภูมิใจในตัวเองแล้วก็มันดีใจแล้วมันก็โล่ง
แล้วนางซ้อมเยอะนะเพราะว่าในแต่ละ
เยอะมากๆความรู้สึกเยอะมาก
week อะเห็นนางซ้อมแบบ week ละ2 วันเลยแล้วนางต้องมานั่งดัดนั่งฉีกขานั่งนู่นนี่แบบ
ๆใช่
แล้วหลังจากนี้มันจะมีแบบซีนรำที่แบบ advance ขึ้นจากเดิมอีกไหม
มันต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่า ทุกๆซีนในตอนเนี้ยนะ EP ต้นๆอ่ะมันมาเป็นแบบ เศษเสี้ยวของซีนเต็มๆใน part ของอดีต มันจะโผล่มาค่อยๆโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นซีนรำซีนดราม่าซีนที่แก้วตาโดนทำร้ายหรือว่าจะเป็นซีนรักกันของแก้วตาและคุณใหญ่
เออ
มันก็จะมีให้ดูเต็มๆไม่
นี่ spoil แล้วนะ
spoil ไม่ได้เล่าไงว่ารักยังไง
คือ
อ๋อ
อันนั้นมีแค่เศษเสี้ยวครับผม
เซี่ยวเซี่ยว
อ่ะ Week ที่ผ่านมาพี่บิลลี่เราเสกให้เขาเห็นความรักแล้ว week ต่อไปเนี่ยมันจะหวานหรือมันจะขมหรือมันจะเปรี้ยว
ก็ต้องรอดูว่าเขาจำได้หรือยังแต่ถ้ายังจำไม่ได้สงสัยต้องเร่งเครื่องมากกว่านี้
คุณจะเสกเหรอ
โอ้
โอ้
ย
ยสงสาร
ตายเลย
เรื่องราวเข้มข้นแล้วตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นแล้วเพราะว่าทั้งโสภีก็มาแล้วพี่ชายก็จะตามจีบแก้วตาส่วนแก้วตาก็ใกล้จะตามคุณใหญ่ได้แล้วส่วนคุณใหญ่ก็มีเวลาอีกไม่มากเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนมีโกของตัวเองชัดแล้วแล้วตอนนี้ทุกคนจะต้องมาสู้กันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
ว่ะ แล้วเราล่ะคะจะรับมือยังไง จะรับมือยังไงถ้าเขาเสกความฝันใส่เราอีกเนี่ย
เราก็ เราก็นอนฝันไปสนุกดีฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายไง
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ
มันตกใจตื่นตอนตี 4แหมเสียดายจังอ่ะเข้าใจปะมันเป็นเรื่องราวอย่างนั้น
รู้อย่างนี้ไม่น่าให้รีบตื่นเลยเนาะ
เออให้นอนต่อไปเหรอ
ให้นอนต่อไปดีกว่า
วายไม่ได้แล้วอ่ะงั้นให้ spoil คนละหนึ่งประโยคหน่อยสิสำหรับ EP ถัดไป
มีเวียดไปเหรอ
อันนี้ ขอ spoil คำนี้เลย พี่ขอโทษ
ว้า
เฮ้ย มันจะขมเหรอ
พี่จะขอโทษน้องอีกสักครั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
งานก็ขอตอบเลยกับเลยว่า ไม่ต้องขอโทษ
อ๋อเรายอมเหรอ เออ อ่ะฝากแฟนๆหน่อยว่าแบบติดตามยังไง
ครับผม
ครับผมฝากซีรีส์อสงไขยพวกเราด้วยนะครับตอนนี้เรามีเปิดขายบัตรแล้วนะครับผมวันที่ 30 ก็คือเมื่อวานนี้นะครับกับ EP 6 นะครับทุกคนจะไปดูพร้อมกันที่โรงภาพยนตร์ที่เมเจอร์และโยธินครับสามารถซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมงานวันอาทิตย์ที่ 7 ก็คือหน้านี้แล้ว
ครับผมก็ฝากอสงไขยด้วยนะครับ เรามาเจอกันทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็สามารถรับชมแบบ uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ครับ ฝากอสงไขยด้วยนะ
โอเคค่ะ
ครับ เสิร์ฟ